สวัสดีค่ะมาอีกคลิปนะคะ คลิปนี้จะเป็นการตำปูปะปูม้านะคะอ่ะพริกขี้หนูพริกขี้หนูค่ะ ใส่ลงไปนะคะ แล้วก็กระเทียมไทยค่ะ อ่ะมาในครกเลยไหน วันนี้แบบมีเป็นแบบตำปูม้า
กระเด็นกระดอน
เป็นตำปูม้าใส่แบบว่าปลาร้าด้วยนะวันนี้ น้ำตาลปี๊บค่ะ ไหลลงมาในครกเลยไม่เป็นไร นี่ต้องสูบใส่ในครก หนึ่งนะคะ เสร็จปุ๊บนะคะ อันนี้คือชูรสค่ะ ต้องใส่นะคะ นิดนึงเบาๆ
ไม่ใส่ไม่ได้เหรอ
ก็แล้วแต่ใครรักสุขภาพไม่ต้องใส่
เอาส่วนนี้มีน้ำปลาร้าใช่ไหม
สูตรนี้ต้องมีน้ำปลาร้านิดนึงนะคะ น้ำปลาร้าต้มค่ะ อืม น้ำปลาค่ะใส่ลงไป นะคะมะนาวค่ะดูครบเลย อ่าโอเคค่ะบีบมะนาวแป๊บนึง ใกล้ๆเลยค่ะแบบเพชรดีนะคะ ไข่เหรอ ไม่ต้องไข่หรอ อันนี้เป็นปูม้าตัวเล็กนะคะเอาไปล้างให้สะอาดก่อนแล้วก็แช่น้ำปลาแช่ฟิตนะคะ มันต้องฟิตนะคะเสร็จปุ๊บอ่ามาใส่เลยใส่ในนี้เลย
ใส่หมดเลย
เราจะประมาณก๊อปปี้ของอันนี้เนี่ยค่ะ เอ่อปูเรสเบียนพัทยานะคะ อันนี้ปูกระเทยค่ะ ใส่ไป เห็นไหมคะ อืม อ่ะเดี๋ยวกันไม่พอ นะคะไม่ต้องตามเห็นไหมคลุกไปเลยค่ะ อืม อ่ะอีกหน่อยเนาะมันได้อยู่ ไหนๆก็ใส่ใส่ไปเลยเนาะ ต้องปูฟิตนะคะ โอเคพักแป๊บนึงได้ซูมเลย อืม ปูเรดเบียนเหรอจะมาสู้ปูกระเทย
ลายแตก
แตกไหม
แตก
อืม โอเคเสร็จแล้วค่ะสำหรับ ตำปูกระเทยนะคะ โอเคเดี๋ยวเจอกัน
แอร์แอร์แอร์ดับอ่ะ ก็แพ้เลย
ทำเสร็จก็ต้องชิมนะคะสำหรับปูม้าปูกระเทยค่ะ ประชันกับเรสเบียน แต่ใส่น้ำปลาร้านะส่วนนี้
ขอชิมน้ำก่อนขั้นแรก
อืม เป็นไงคะ
ปลาแตก
อืม
แตกอีกแล้ว อุ้ยปูฉ่ำมาก
อืม
อุ้ยไป
ได้ย่อยหน้าโต๊ะนะ
อืมแต่เนื้อข้างในมันเค็มว่ะ
อืม
ดองดองเกลือนิดหนึ่งนะพี่ทอม
ใช่ดองน้ำปลา
อ่ะ
อืม
น้ำแบบ น้ำสต๊อกคือใช่อ่ะ
น้ำสต๊อกเต็มเต็มหน้าเลย อืม
อืม นัวมากโอเคนะคะ เดี๋ยวเจอกันคลิปหน้านะคะ ปูกระเทยค่ะ
จานมีแต่ชิ้นใหญ่ๆ
ยำปูกระเทย
ต้องชิ้นเล็กๆเนาะ
ว้าชากลางลาว